สวัสดีครับผมอาจารย์ศักดิ์แห่งตลาดนัดจะจะจะรู้จักนะครับเด็กๆบอกว่าอาจารย์ถ่ายไกลไปเอาใกล้ๆ โอเคใกล้ๆเลยนะครับดูดีนะครับจับครั้งแรกสุดนะครับเราจับจริงก่อน จับจริงก่อนนะครับดูดีนะครับจับจริง จับจริงตอนนี้จับปลอมนะครับจับปลอม เห็นไหมจับปลอมจำได้ไหมฮะหนึ่งดูดีนะครับนี่โค้ดไปใกล้ๆเลยขึ้นมาอย่างนี้ slow slow เข้าไปเลยนะครับเข้าไปปุ๊บรีบปล่อย นะครับดูดีนะครับอีกทีครับจับจริงเลยนะครับจับจริง จับจริงนี่คือจับจริง จับปลอมจับปลอมคือเราปล่อยปล่อยเหรียญไปแล้วแล้วเราค่อยจับ เห็นไหมครับอันนะฮะจับปลอมดูนะจะ slow ช้าๆนะครับหนึ่งสอง สามปล่อย เห็นไหมครับดูอีกทีนะครับ หนึ่ง สองสามปล่อย ยากไหมครับพยายามทำจับจริงก่อน พอจับจริงแล้วลักษณะยังไงจับปลอมก็ให้ลักษณะคล้ายๆจับจริงนะครับ ให้ลักษณะคล้ายๆกันนะครับจับออกมานะจับออกมาแล้วก็เอาตัวนี้ค่อยๆไปจับ มือไอ้หูหรือที่ใดของของของคนดูนะครับดูดีนะครับ ทำเนียนๆทำเยอะๆเดี๋ยวมันก็เนียนเองแล้วครับตอนแรกๆอาจจะไม่เนียนก็ปล่อยมันก่อนอย่าลืมนะจับยกนิ้วโป้งเฉยๆไหมครับยกนิ้วโป้งเฉยๆมันก็จะกลิ้งลงมาละเหรียญทำ slope หน่อยยกนิ้วโป้งจับอย่างนี้นะครับ อย่างอื่นๆก็ทำเหมือนกันนะฮะอย่างนี้เหมือนกันหมด โอเคครับจากผมอาจารย์ศักดิ์ครับแห่งตลาดนัดจตุจักรโครงการสิบห้าถนนคนเดินนะครับ สวัสดีครับ